ทางด่วนนะครับ เส้นทางระหว่าง ชายแดนเวียดนามไปหยวนหยางนะฮะ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ไต่เขามาเรื่อยๆครับ100 กว่าโลนะฮะ ในการทุ่มทุนสร้างของเมืองจีนนะครับสร้างถนนนะฮะ เลาะ ใช้เขามาแบบนี้นะครับต้องใช้ เงินลงทุนมหาศาลนะครับนี่ครับ ปูนซีเมนต์ไม่รู้กี่แสนตันกี่ล้านตันนะ ในการทำสร้างถนนนะครับเพื่อการคมนาคมของเมืองจีนให้ เจริญรุ่งเรืองไปนะครับนี่ครับ เมื่อสักครู่ก็ถ่ายให้ชมบรรยากาศนะฮะ ก็เป็นถนนที่ว่ารถวิ่งกันสบายนะครับรถลาไม่ค่อยมีนะ SunitJo ก็ถ่ายทอดให้ชมทั้งบรรยากาศภายนอกและภายในนะฮะ บางช่วงอาจจะมีเสียงลมบ้างนะครับ ก็อยากจะให้ คุณผู้ชม YouTube Channel ของ SunitJo Travel ได้ชมกันแบบ เรียลไทม์ไปพร้อมๆกันนะฮะ ในเรื่องของการเดินทางของ SunitJo แล้วก็คุณชันชัย .net แล้วก็ ป๋าชูรัตน์นะครับป๋าพ่อเสียนะครับ เป็นทริปที่ ถือว่าเป็นการ ผจญภัยแบบ backpack ที่แท้จริงนะครับสำหรับใครที่ติดตามชมนะครับก็ ติดตามไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ ขอให้กดติดตาม พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ